ฮ้อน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  สุกคักละบ่ ป้ามันก็แซ่บแล้วแหละ สบายดียามแลงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางพังลาวพังไทยเนาะ
ไม่เด็กน้องอันนึงเรือทำไมปงวาด
ตอนนี้เนาะสาวหม่อมกับแม่กะ มาเอาหัวซิงไข่แล้วก็มาเอาเบอร์ตองเนาะ อย่าไปเอ็ดหมกหน่อไม้กิน
เอาไม่เปลือก
ป้าบางกินนี่ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกกะแหงเติบเนาะ ฝ่าลังพล <laughs> เอาหัวซิงไข่ ไปเอ็ดหมกหน่อไม้กิน
โอ้ยเอาปาดเลยเด้
ฝนตกแห้งเติบกินอีกอะ นี่น้ำจนอังกระถางอะ
<coughs> น้ำตกแห้งๆแน่โอ้ยได้กินกบกินอึ่ง
ได้กินกบกินอึ่งแม่วะ <laughs> ตอนนี้แม่กำลังจะเอาใบตอง
ว้าว
เป็ดหมอน้ำใหม่กิน เอาเดี๋ยวมันบอแม่ หัวสิงไข่กำลังงามเลย ฝนตกห่ำมันให้งามค่ะอะไร โซนก็ไม่ได้พักเนาะไม่ได้ปลูกผักเลยปลูกแต่นี่ผักอยู่ปลูกสิน้อยสิเน็ก นี่ก็มาเพชรมาติว ผักเสริมผักเผวเนาะ ต้นมะฮุ่งน้อยๆ ฝนตกมันกินนี่
ยังบ่ได้แต่พักอีตู่เด้อ และลายตืบเลย เห็ดหมอกมาไหม กิน บ่ได้กินหมอกมาไหมตะกี้แต่เฮิกนั่นแหละ
เป็นหมอหน่อไม้กินแหลง แม่แหละแต่ห้องเราไม่ได้กินหน่อหน่อไม้
และ จะนักเฮ็ดก้อนถังก้อนตีออกแล้วโอ้โหไปหามาแกงเฮ็ดง่าย
เออแม่นแม่น ป้าเห็ดก่อนทางก่อนตีอ้อนะแม่เนาะ เห็ดโหย่าอ้อเนาะจะน้อย
แซ่บ
เพราะว่าพ้นตกเลยเด้
เออ แซ่บแท้ได้
แม่นแม่น
หาแล้วตื่นกระดึกแล้ว
แซ่บละ อืมแม่นเลย เห็ดโหย่าก็อ้อพ้นตกเลย ไก่ตอดกันเลย ไก่เจ้าไปจักออกนะ
ไป
นี่คือว่า บรรยากาศดีนะหลังจากฝนตกแล้วก็บรรยากาศดี โอ้บัวตองเห็นหมดเลย ฝนตกห่ำเพิ่นหญ้าโป้งแล้วบัดนี้ฝนตกเลย อันนี้โรดไม่ได้มีหญ้าเลยน้ำเดินกะ ไม่มีหญ้าแห้งเคิงๆอยู่ นี่ก็สิเป็นเหินเจ้ามอมเนาะ นี่ แล้วก็สิเป็นเหินโค เหินโคนั่นเนาะ
งัวก็หิวหญ้ามันดิกินหญ้า
กกผักกุ้มอันนี้กะ
เฮ้ยอีมุมเฮ้ย เฮ้ย
อีมุมอีมุม ว้าวโหกะฮักเพมาเลย มันเอ็ดมือปีนี้ โอ้ย ภาพ พ้นจะมาอีอยู่บ่เนาะนี่เนาะ โอ้บรรยากาศยามแลงๆพ่อแม่พี่น้อง มุมนี่ ฝนตกแห้งเติบปีนี้นี่น้ำอังเลย น้ำกระอังเลย เฮ้ยไปแล้วป้า เออเย็นได้ป้าเอ้ย ฝนตกแล้วก็เย็นได้แห้งเนาะเดี๋ยวนี้เถอะ เย็นได้แห้งได้ลมพัดมา นอนโมนแล้วป้าแมลงนี่ เออค่อยก็ฮ้อนได้อยู่ไหนนะ คันอยู่เทิงนะใครแน่ป่าเอ้ยอยู่ลุ่มแลน เออแม่นเลย สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางพังลาวพังไทยเนาะ มื้อนี้เนาะทำม่อมน้อยก็อย่ามาเอ็ดหมกหน่อไม้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมกหน่อไม้กินยามแลงๆเนาะ บางทีนี่ก็พ้นตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้นทางกระเสานี่แต่ตอนนี้ก็เริ่มพ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนี่ สาวม่อมน้อยอย่ามาสอยหัวสิงไข่เนาะ สอยหัวสิงไข่เว้นอันเซอร์หมกหน่อไม้เนาะ เต็มเครื่องเว้นแม่ก็กำลังตำข้าวเบอร์อยู่ พ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนี่ฮะจังไดก็พ้นตกอีกแล้วนี่ หมกหน่อไม้กินเหลง มาซะมอมเลิกโรงงานมาโลด อาบน้ำเอามาโลดพ้น พ้นลมมาเนาะ พ้นตกกะแห้งเติบ หญ้าโป่งแล้วบัดนี้ พ้นตกแล้ว ผักอีตู้ก็งามงามเอาโซนนี่ มีผักอีตู้แน่เนาะ เออหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้เมื่อกินหน่อไม้ใหม่ๆสดๆพี่นางไปพี่นางไปหาเนาะเมื่อเช้านี่เพิ่นไปหาหน่อไม้ สาวหมอมไม่ได้ไปว่าไปโรงงานเนาะ มื้ออื่นกะพักโรงงานแล้วมื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์เนาะ
อืม ตายเลย ตาย
โดยผักอีตู้สะอ่อน อ่าตอนนี้แม่ก็กำลังตำ ตำให้มันเท่ากันก่อนแม่นบ่แม่
ได้เครื่องอะไรยังจะประแดะ
อ่ะอันนี้มันเครื่องนี้ เสื้อเครื่องปรุงลงไปแล้วเนาะสิมีอันนั้น มีไปแล้วแน่แม่
หัวชิงไข่ มีหัวชิงไข่แล้วก็มีผักอีตู อันได้ผักเออผักเทียมเนี่ยทับใส่เอาผักเทียม
ผักอีตู้เกลือเป็นโนปลาแดะเนาะ
เอาเบื้องเออ
ข้าวเบอร์
เออ
ตำเฮากัน ตำโหนดเฮากันสิมีข้าวเบอร์แน่ มีข้าวเบอร์มีผักอีตู้มีหัวซิ่งไข่มีเกลือแป้งโนปลาแดะตำเฮากัน ตำโหนดเฮากันก่อนแล้วจึงไปห่อเนาะแม่
อืม
ป้าแซ่บแท้เลยนี่
โอ้หน่อไม้ใหม่จับ
หน่อ
หน่อไม้ห้าดวงนะห่อนี่ค่ะ
หน่อไม้ห้าโด่งพ่อแม่พี่น้อง คืดยะเนาะอืมแซ่บแท้เลยนี่ ตำให้มันเฮากันแล้วก็จังเอาไปห่อ โขกกัน แห้งอยู่ เสร็จเบอร์ตองเนาะบัดนี้เราหมอก็จะมาเสร็จเบอร์ตองเลยเต็มเว้นเธอแม่เนาะ นี่ใส่ซุบๆ เบอร์ตองนี่ก็เอาไปลนไผ่ก่อนเนาะ เสร็จทั้งหน้าเสร็จทั้งล่าง ฝนเริ่มมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาวอยู่นี่นะ <laughs> พาวพาวด่วนด่วน บ่ต้องกับแบบมันจะเป๊ะแน่หั้นนะ ลนไผ่ยันมีแนวอันนั้นติด บ่ต้องแบบฝนตกห่ำเนาะสาวหม่อมไปเอากับแม่วางแรง มันจะเป๊ะแน่ ลนไผ่ก่อนจักหน่อยเนาะมันจังมีแต้เวลามก ฝนจะตกเลย <laughs> ฝนจะมาอีหอบซองเผาเลย ด่วนด่วน แม่ก็กำลังตำมันหน่อไม้เฮากันอยู่ตอนนั้น ตำให้มันเฮากันแล้วก็เอามาหมกเนาะ จนในฝนตกหามสิไม่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะย่านได้เนาะย่านพะเริ่มพะดังได้ ด่วนเลย ฝนตกจะหน่อยไฟฟ้าดับอีอาโกย แห้งแล้วเลย โอ้ยเจอ รีบรีบรีบ ตอนนี้กำลังเริ่มมกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่เป็นผู้จัดการ <laughs> แม่เป็นแม่เป็นผู้มกเนาะมื้อนี้ สาวหม่อมสิไม่ได้มกเออแม่มกเนาะมื้อนี้ สาวหม่อมอยู่ไทยเฮาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
หมกหน่อไม้ คือจะกินหมกหน่อไม้แต่เฮิงล่ะบ่ได้กิน
มกหน่อไม้ อ่าได้มกหนึ่ง
นี่ หมกหนึ่งแล้ว
ได้มกหนึ่งแล้ว
มันก็ได้ช่องหมก
ได้สองมก แซ่บเด้อหน่อไม้อันมือเนาะ
ใหม่ๆ เออ
ต้องใส่แบบเอ็ดเปะๆจังอันนี้เนาะ เอ็ดมกใหญ่มันก็มีแซ่บนะแม่เนาะเอ็ดมกน้อยพอดีกิน
อ่ะหมกพอดีกินเบิด
อืมได้สามมกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
พอดีได้วางห้านี่แหละ
อืมเพิ่นตำโนดเข้ากัน เนี่ย
ตำนวดแล้วก็ตุ้ยอีกข้าวข้าวห้อนอีกโอ้ย
สุกจะหน่อยเนาะคุยเข้า ว้าคุยข้าวเหนียวฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แห้งแซ่บ
บ่ได้กินแต่หึงแหละ ปีนี้ยังไม่ได้กินจักบาท ปีได้ งานห้ามก
ได้สี่มกแล้วเนาะ ได้ห้ามก ห้ามกน้อย ผู้ดีกินมกสำนี้
บ่ได้น้อยแล้วก็ง่ายเติบแล้ว
คันมก คันแบบว่าเอ็ดมกใหญ่หลายกะ มันมีอันนั้นนะแม่เนาะอันนี้มันพอดีกิน
หน่อไม้ห้าดวง
หน่อไม้ห้าโด
ห้าดวงช้ำดับผ้าดับผ้า ห้ามก
ได้ห้ามกแล้วเอาไปเซอร์โฮดเนาะบัดนี้
มก ไปชิวก่อน
ไป เอาลงไปนึ่งเนาะบัดนี้หลังจากที่ห่อแล้วก็เอามานึ่ง สามมก สี่มก ห้ามกโอ้ สุกปลีนี่กินคุยข้าวเหนียวแซ่บ เอาบัวตองอีกมาปิดเนาะ บัวตองปิดเว้นนี่
ไว้ งอกพริก
ปิดเว้นแล้วบัดนี้ท่าแต่สุกบัดนี้มาเบิ่ง มาไปนางท่าบัดนี้ สุกแล้วบ่น้อมาเบิ่งกันเลย ว้าว น่าจะสุกแล้วเนาะ เบิ่งก่อน อืมสุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสมอมกับเยาออกไป ขวาเบิ่งเนาะว่าสุกหรือยัง ตอนนี้สมอมก็ออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะขวะเบิ่งว่าสุก พอดีกินแล้วบ่ สุกคักแล้วบ่เนาะ ขวะเบิ่งก่อน ว้า ฮ้อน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  สุกคักแล้วบ่ ว้ามันก็แซ่บแล้วแล้วอันนี้ สุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ แซ่บๆอุ้ยลมพัดมา แซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมกหน่อไม้เมื่อหน่อไม้สดเนาะ มาจ้าพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกันเนาะหมกหน่อไม้แซ่บๆอ้าหอมมะลิ หมกหน่อไม้เนาะ ปีนี้ยังไม่ทันได้กินหมกหน่อไม้ นี่ ว้าอ่านตรวจ เดี๋ยวเยอะคุยเข้าฮ้อนๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสมอมจะลองคุยมันก่อนเนาะ อืมฮ้อนอะไร ฮ้อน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  อืม แซ่บ ปีนี้ยังไม่กินหมกหน่อไม้ อืม แซ่บเลย อืม หอม หอมโฮชิงไข่ ผักอีตู ติดข้าวเหนียวฮ้อนๆอืม ครับ กินหมกหน่อไม้นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อน อืม หมกหน่อไม้เมื่อเนาะมันแซ่บ อืม ขอคำง่ายๆเลยกัน <laughs> แซ่บของกินธรรมชาติเนาะของกินบ้านนอกบ้านนาเรา อืม อร่อยจริงๆ กินข้าวหมกหน่อไม้มาเนี่ย ไม่ได้กินแต่โดนละ หอมใบผักอีตู้เนี่ยหอมอัน หัวซิงไข่แน่เนาะ เฮากัน ร้านก็เยาะกัน ห้องกว้าง แซ่บ แค่โดนแล้วไม่ได้กินแซ่บแฮง พอมันเริ่มไหมแล้ว <laughs> พ้นก็อย่าตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหม่อมก็ สาวหม่อมก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันมื้อเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหม่อมน้อยเอ็ดคลิปต่อๆไปก็กล่าวคำว่าสบายดี